ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพนมอิมนะครับ ก็มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานะครับว่า ทำข้าวนาปรังรอบสอง ใส่ข้าวอะไรดีนะครับ ที่นาของพ่อน้องอิมนะครับผมด้านหลังนี้หว่านไปแล้วนะครับสองอาทิตย์ นะครับพ่อน้องอิมก็ใช้ข้าวหอมพวง เหมือนรอบแรกนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนาข้าวรอบๆนะครับผม ว่าข้าวหอมพวงนะครับอายุสองสัปดาห์นะครับสองอาทิตย์ หรือว่าสิบสี่วันเป็นยังไงเดี๋ยวตามพ่อน้องอิมไปชมกันนะครับผมเป็นครับ อ่าครับเพื่อนๆ อ่านาแปลงนี้นะครับมีจำนวน อ่าสิบไร่นะครับ อ่าทำข้าวนาปรังรอบสองนะครับผม ใส่ข้าวหอมพวงอ่า เหมือนกับรอบแรกนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็สาเหตุที่ใช้นะครับ ก็เนื่องจากเป็นข้าวอายุสั้นนะครับผมอายุ ร้อยวันนะครับก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ก็รอบสองนี้นะครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าจะติดหนาวหรือเปล่านะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับผมใส่ข้าวหอมพวงอีกรอบนึงนะครับ ครับเพื่อนๆนาแปลงนี้นะครับพ่อน้องอิมได้เริ่มหว่านตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ดสิงหานะครับเพื่อนๆนะ ก็นับไปอีกสองเดือนก็จะตกวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับก็คือข้าวจะออก รวงนะครับเพื่อนๆ ก็คาดว่าไม่น่าจะติดหนาวนะครับ ช่วงปลายเดือนตุลานะครับ แล้วก็จำนวนข้าวปลูกที่ใช้รอบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะนาสิบไร่ ก็จะตกอยู่ ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ลูกนะฮะ โดยประมาณนี้ นะครับผมก็เฉลี่ยแล้วก็ไร่ละประมาณสามสิบโล หรือว่ามากกว่านั้นอีกนิดหน่อยนะฮะเผื่อไว้นะครับผม เนี่ยฮะ ก็ พันธุ์ข้าวที่พ่อน้ำอิม นำมาใช้นะครับผมในนาข้าวนะครับพ่อน้ำอิมก็จะซื้อพันธุ์ที่ร้านชอเกษตรวังเป็ดนะครับ อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับเพื่อนๆนะ ก็เห็นเพื่อนๆหลายคนสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งชื่อร้านแล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับผม นะข้าวหอมพวงนะ อายุร้อยวันนะครับผม ครับในรอบเมื่อกี้นะครับผมในรอบแรกนะครับ พอดีมันเจอน้ำท่วมนะครับ อ่าโดยเฉลี่ยนะครับผม อ่าผลผลิตต่อไร่นะครับ พ่อน้ำอิมก็จะได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ถังนะครับ เพราะว่าน้ำมันลาดนะครับผม อ่าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ก็คาดว่ารอบสองนะครับผม น่าจะได้อยู่นะครับไร่ละตันนะครับผมเพื่อนๆ อ่ายังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ อ่า สอบถามกันเข้ามานะครับผม พ่อน้ำอิมก็จะหาข้อมูลนะหาคำตอบให้เพื่อนๆนะครับผม สำหรับวันนี้พ่อน้ำอิมขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกัน ครั้งใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ